หลังๆมาเนี่ยผมก็เริ่มชอบดูหนัง AV นะแนวนี้เลยคุณหมอแนว3 ต่อ 1เนี่ยแต่ถ้าแฟนผมชอบแนวนี้ผมก็คงกังวลเรื่องกลัวติดโรคเพราะเห็นเด็กๆวัยรุ่นผู้หญิงทุกวันนี้เนี่ยชอบโพสต์ว่าอยากจะทดลองแบบ3
อืม
ต่อ 1หลายคนขอบ
อย่างที่บอกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มั่นใจว่าเราจะอยู่กับคนคนนี้ตลอดชีวิตอะค่ะจะมีเพศสัมพันธ์กับคนนี้แค่คนเดียวตลอดชีวิตเนี่ยตราบใดที่ยังมีคู่นอนหลากหลายเนี่ยการปกป้องตัวเองการมีเพศสัมพันธ์อย่างมีสติแล้วก็ปลอดภัยเป็นสิ่งจำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้ถุงยางอนามัยในการป้องกันทุกครั้งเนาะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสอดใส่หรือแม้แต่เซ็กซ์ทอยเนี่ยมันก็มีโอกาสติดเชื้อโรคต่างๆแล้วอย่างที่เราเห็นว่าพอหลายๆคนเนี่ยละเลยเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีปัญหาในการเรื่องของโรคซิฟิลิสเนี่ยหรือว่าโรคหนองในเนี่ยเราก็เจอบ่อยขึ้น
อืม ค่ะ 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 อืม
ขณะเดียวกันล่าสุดเรื่องของ monkeypox
ค่ะ
เนาะ นะคะซึ่งโรคพวกนี้เนี่ยพอเราไม่ระมัดระวังจริงมันป้องกันได้ง่ายมากเลยแต่พอเราไม่ระมัดระวังปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้มีโอกาสที่จะมีการระบาด
อืม ค่ะ
มากกว่าที่เราคาดคิดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องใช้ถุงยางอนามัยนะคะ
ค่ะ
คืออะไร